โอ้ต้นนี้สุกกันเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้กำลังสวย มันกำลังสวย อันนี้สวย กลิ่นขี้หนูนี่เต็มเลยเนี่ยมันกัดสายไฟหมดเลยนะ กัดสายไฟขาดแล้วต้องซ่อมก่อนนะครับถึงจะใช้ได้เนาะไม่ใช่จุดเดียวนะกัดสายไฟขาดหมดเลยนะ เนี่ยมันเล่นกัดกัดกัด กัดกัดทุกที่นะครับเนี่ยเนาะ เนี่ยทำให้ ตอนเนี้ย มันใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเช็คดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ แถวบ้านผม ตอนนี้ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำฝางนะครับ สวนที่อยู่ฝั่งตรงเนี้ยที่ปลูกข้าวโพดปลูกพริกท่วมหมดเลยนะครับ แต่ถ้ามาฝั่งนี้นะฮะเลยถนนไม่มาหน่อย ก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะฮะ ก็ยังไม่ท่วมนะครับ เพราะว่าถือว่าระบบป้องกันน้ำยังดีอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นคลองชลประทานเนาะ เพราะว่าเราปิดคลองตรงนู้นอะทำให้น้ำไม่เยอะนะครับ ทำให้ ระบบชลประทานที่นี่ยังดีอยู่นะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโฮมสเตย์ผม เนี่ยตรงนี้นะโฮมสเตย์โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวสักพักเราก็ ผมจะไปที่โฮมสเตย์นะดูว่าคืนนี้ผมจะนอนโฮมสเตย์ได้ไหมเพราะไม่ได้มานานนะตรงนี้ก็จะมีทะเลหมอกขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่หลังฝนตกนะฮะ ทะเลหมอกขึ้นเต็มเลยนะฮะ แถวนี้ก็จะเป็นดอยแหลมดอยลางนะฮะดอยห่มปกคลุมไปด้วยหมอกเลย นะฮะเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์น้ำอีกทีนะครับ เพราะแถวน่านแถวอำเภอเถิงเชียงรายน้ำท่วมหนักมากแต่บ้านผมยัง ไม่ถึงกับหนักนะแต่ก็พอไปได้อยู่แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือ ทำการเกษตรยังไม่ได้นะครับ ตรงนี้ข้าวโพดก็สงสัยคงไม่ได้หักละเพราะว่า เริ่มเหลืองเริ่มตายแล้วนะ ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปที่โฮมสเตย์กันก่อนเนาะ ว่าคืนนี้จะนอนได้ไหมแล้วก็ลองไปดูยกใส่ดูว่าได้อะไรบ้าง น้ำก็เต็มคลองนะแต่ไม่ถึงกับเยอะ อันนี้เป็นบ่อปลาก็ยังโอเคนะใช้ได้อยู่ แล้วมาดูใส่ที่พี่ผมใส่นะอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้ก่อน พอดีพี่สาวมา ใส่ไว้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน มันท่วม อ๋อสายมันนี่ เนี่ยแต่ปลาสลาก ฮะกับ ลูกปลาเสือ ลูกปลาช็อกเกอร์ตัวเล็กๆ ใส่ไปก่อน ช่วงนี้นาก็จะเต็มนะครับ เนี่ยถ้าใครมาทุ่งมานา ตอนเด็กๆนะครับ มันก็จะมีต้นแถวภาคเหนือเขาต้นฝรั่งเขาเรียกว่าต้นมะกล้วยแกะ ต้นมะกล้วยกานะ ภาคเหนือเขาเรียกว่าภาษาเหนือเขาเรียกว่าต้นมะกล้วยกานะฮะ เนี่ยเวลา มันจะขึ้นตามไร่ตามนานะเนี่ยแบบเนี้ย นกจะกินละ นะฮะ แล้วมันจะมีแบบเนี้ยสุกๆเนี่ยแบบเนี้ยสุกแล้วนะฮะ แล้วก็เอามาเช็ดสักหน่อยนะฮะ เช็ดเสื้อเช็ดหน่อยเวลาหิวๆ ก็กินได้นะแบบเนี้ย หวาน ว่าอย่างนี้เขาปลอดสารพิษนะครับ ปลูกตามธรรมชาติ มีหลายต้นนะครับ ถ้าใครตอนเป็นเด็กๆอ่ะ แล้วมาทุ่งมานานะครับ เรากินต้นนี้เยอะเลย โหต้นนี้สุกกันเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้กำลังสวย มันกำลังสวย อันนี้สวย มันก็จะมีมดนิดหนึ่งนะครับก็ล้างๆ หรือเช็ดก็กินได้ละ เดี๋ยวรอดูไซก่อนนะครับ วิวที่นี่สวยนะครับเนี่ย ให้ดูนะฮะ นะ เป็นทะเลหมอก เห็นทุ่งนาเขียวขจีเลย บรรยากาศหลังจากฝนตกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาช่วงเดือน สิงหานะครับปลายเดือนสิงหาแล้ว ข้าวก็เริ่มเขียวเต็มทุ่งนาแล้วนะฮะไกลหมดเลย ตรงเมื่อกี้ที่ผมไปคือจุดนู้นนะฮะก็คือเขาเรียกว่าพนังนะ เส้นทางพนังก็คือที่ คันดินที่กั้นระหว่างทุ่งนากับ แม่น้ำนะครับ กั้นไม่ให้น้ำท่วมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนนทางเข้ามานะฮะมันค่อนข้างหน้าฝนจะค่อนข้างยากนิดนึง นะฮะ นี่ก็เป็นท่าทรายของกำนันนะครับ ของกำนันหลงนะฮะเอาทรายมากองไว้ยามหน้าแล้งนะฮะ ก็ขุดไว้นะ ก็ที่แรก เย็นนี้กะว่าจะมานอนนะฮะที่ ทุ่งนา แต่ว่ามาดูสภาพแล้ว <laughs> ไม่ได้มานานนะครับก็เลยโดน เจ้าถิ่นหนูกัดนะครับ เดี๋ยวดูหนูกัดนะฮะ เพราะเราไม่ได้อยู่นานๆหรือว่าไม่ได้เอาอะไรมาใส่เอายาเอากาวมาใส่นะครับเนี่ยก็จะเป็น คือมันเราไม่ได้ทำความสะอาดนะ เนี่ย มีแต่ขี้หนูนะครับ กลิ่นขี้หนูนี่เต็มเลยเนี่ยมันกัดสายไฟหมดเลยนะ กัดสายไฟขาดแล้วต้องซ่อมก่อนนะครับถึงจะใช้ได้เนาะไม่ใช่จุดเดียวนะกัดสายไฟขาดหมดเลยนะฮะ เนี่ยมันเล่นกัดกัดกัด กัดกัดทุกที่นะครับเนี่ยเนาะ เนี่ยทำให้ ตอนเนี้ย มันใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะเพราะว่าโอ้ อันนี้เล่น แงะตั้งแต่นี้มาเลย นะครับจริงๆไฟโซลาร์เซลล์ยังพอใช้ได้แต่ปัญหาก็คือผมมาดูแล้วมันหนูมันกัดสายไฟนะครับเวลาเราเปิดไฟก็ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็เลยเอาไว้ที่ไล่หนูแบบเนี้ยลองมาใส่ดูนะครับเพราะเราใช้ อินเวอร์เตอร์เปิดเป็นระบบไฟ200โวลต์นะครับ ให้มันไล่หนูไม่รู้จะไล่ได้จริงเปล่านะครับ เนี่ยมันกัดขาดหมดเลยนะครับเนี่ยหลายที่หลายจุดนะครับเนี่ย เวลากลางคืนเรามา ใช้งานมันไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องมาซ่อมก่อนจะเข้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็ค่อย อยู่อีกทีโอ้ตัวนั้นก็กัดอีกแล้วโอ้ย เนี่ย อันนี้ก็ ไฟ ห้องน้ำขาดกัดอีกละเอ้ย เจ้าหนูเอ้ย เดี๋ยวต้องจัดการก่อน ก็สวัสดีท่านผู้ชม เช้าวันต่อมานะครับ วันนี้ก็จะถึงเวลาที่จะต้องมา ซ่อมแซม สายไฟเนาะ อันนี้ผมจะซ่อมแบบ บ้านๆก่อนนะเพราะว่า ถ้าจะให้ดีมันต้องใส่ท่อฝังท่อร้อยสายไฟร้อยท่อ ไม่ให้หนูกัดนะฮะแต่ผมจะใส่ตอนนุ่น เดี๋ยวเราจะทำฝ้าตอนหน้าหนาวอีกทีนะครับคือกันเนี่ยแบบเนี้ย เราจะกันติดฝ้าติดแผ่นเรียบนะครับ ให้มันกันเขาเรียกว่าให้มันดูดีอีกนิดนะครับให้กันความร้อนด้วยนะฮะแต่ต้องทำช่วงหน้าหนาวเพราะช่วงนี้มัน หน้าฝนอะไรมันก็ลำบากนะฮะแล้วก็ ตังก็ไม่มีด้วย <laughs> บรรยากาศนะครับพาชมอีกทีนะฮะ บรรยากาศหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะซ่อมกล้องตอนนี้ผมก็ อันนี้ฮะขอ พอดีไปเจอบ้านลูกค้านะแถวแถวบ้าน มันจะเป็นที่อันนี้เก่าของตู้เสื้อผ้านะครับ เลยขอเขามาเดี๋ยวเผื่อเราจะ เอามาใส่เป็นที่ห้อย อะไรนะ ห้อยเสื้อผ้าเวลาตากหรือเวลาไหนครับคลิปต่อจากวันนั้นนะครับที่หนูกัดสายไฟเนาะ กัดหมดเลยนะฮะ1 2 3 4ที่จริงวันหลังนี้ต้องเปลี่ยนเป็นร้อยท่อ เหลืองนะฮะ นุ่นกัดหมดเลย เดี๋ยวต้องไล่สายไหนเป็นสายไหนไม่รู้นะครับ ต้องดูดึงอีกที ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะครับเศรษฐกิจไม่ดีด้วย ก็ เอาไว้นอนพักผ่อนนะครับ ช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเวลาเพื่อนฝูงมานะครับ เดี๋ยวก็ ทำงานช่างตามบ้านๆช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไป ถ่ายคลิปที่ไหนแบบ ไปเดินทางไปไกลนะครับเพราะว่า หน้าฝนอันตรายด้วยนะครับอีกอย่างก็ไม่อยาก จะไปไหนไกลเพราะว่าช่วงหน้าฝนยุงลายมั่งห่วงลูกชายกับคนในครอบครัวนะครับ ก็อาจจะดูคลิปบ้านๆอาจจะนานๆลงคลิปทีหนึ่งนะครับแต่ก็พยายามให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศแถวบ้านนอก ให้เยอะที่สุดนะครับ นี่ไว้แขวนผ้า ง่ายๆครับง่ายๆก่อน สายไฟมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสายอ่อน นี่สำหรับคนที่ต่อไม่เป็นหรือคุณผู้หญิงนะครับ สังเกตนะสายอ่อนจะมี สองเส้นเส้นหนึ่งมันจะเป็นตัวหนังสือ สีฟ้านะฮะอีกเส้นหนึ่งก็จะไม่มีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็แค่เอา ดูเส้นที่มันเป็นตัวหนังสือเอามาต่อกันนะฮะ แล้วอีกเส้นที่มันไม่มีตัวหนังสือก็เอามาต่อกันนะครับ แต่ก่อนจะต่อทุกครั้งก็ต้องลงคัทเอาท์หรือ เขาเรียกว่า อันนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะ อันนี้มันเป็นไฟโซลาร์เซลล์เนาะ ผมก็ลงตัวนั้นไว้แล้วนะครับ เราไม่ได้เปิดอินเวอร์เตอร์ อันนี้เราจะต่อแบบง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าหน้าหนาวก็น่าจะหรือทำดีๆทั้งระบบเนาะ อันนี้ต่อแค่ได้ใช้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวปลายฝนต้นหนาวเนี่ยผมว่าจะมานอนนี่สัก คืนสองคืนนะครับ เดี๋ยวนะ จีลืมอันนี้ใส่ อันนี้เป็นคอเทปง่ายๆแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะใส่ท่อหดนะครับ ท่อหดก็ คือท่อที่เขาเอาไว้ แบบนี้นะฮะท่อเล็กๆแบบนี้ เวลาเผามามันก็จะหดเขาเรียกว่าท่อหดนะครับ สายงานช่าง มันจะเก็บ รายละเอียดได้ดีกว่า ก็เทปพัน เสร็จ ต่อตัวนี้พอต่อเสร็จต้องลองก่อนนะฮะไม่ใช่ว่า พันเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วไม่ได้ลองนะเดี๋ยวต้องลองก่อน ถ้าไฟออกก็โอเค เดี๋ยวเช็คดูก่อน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะ ว่าไฟออกไหม ครับหลังจาก ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาทดสอบกันว่า ไฟออกไหมนะครับ ประมาณ5จุดเนาะ เดี๋ยวดูนะครับเพราะว่า ตัวนี้ทำไว้6จุดแต่จริงๆใช้แค่5จุดนะฮะจะมี ครับ จะลองเช็คดูนะอันนี้ดวง ในห้องนอนโอเค ออกแล้ว อันนี้ ดวงด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นดวงไฟ พอจะเน้นมันเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้เน้นสว่างจ้านะ อันนี้ไฟห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ผมไม่ได้เน้นให้มัน ลงตรงนั้นมากนะครับเพราะว่าเราจะเผื่อแสงไฟเวลาเราทำอาหาร กลางคืนด้วยนะครับ จะมีไฟโซลาร์เซลล์อยู่นั่นอยู่แล้ว ถ้าวันไหนที่แดดดีๆมันก็จะสว่างนะครับ แล้วอ๋อโอเคครบหมด อันนี้ก็เป็นไฟด้านล่างนะฮะ โอเค ครบหมดแล้ว ตอนนี้ก็ซ่อมแซมเสร็จหมดแล้วเรื่องระบบไฟนะฮะ หวังว่าหนูคงไม่กินนะแต่ถ้าหนูกินเดี๋ยววันหลังผมต้อง ลงทุนซื้อท่อซื้ออะไรมาทำให้ดีๆแล้วก็ ไอ้ด้านล่างนะครับมันจะเป็นเศษไม้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรื้อให้หมดเลย เพราะมันจะเป็นที่อยู่ของหนูเนาะ ที่จริงด้านล่างนี่ผมก็อยากจะ กั้นๆแล้วทำเลี้ยงไก่นะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงไก่เนี่ยกลิ่นขี้ไก่มันจะขึ้นด้านบนมันผมว่าไม่ค่อย work เดี๋ยวอาจจะเคลียร์ให้มันออกดีๆแล้วก็ค่อยผูกเปด้านล่างเอา ผูกเปด้านล่างผมว่าน่าจะเย็นกว่าเนาะช่วงหน้าร้อนเนาะ น่าจะเย็นนะ เดี๋ยวทำก่อนนะฮะ ต้นมะละกอก็ขึ้นนะฮะอันนี้ขึ้นเองของมันธรรมชาตินะครับก็เลยปล่อยให้ขึ้นเองเพราะว่า เราไม่อยากจะตัดต้นไม้นะครับจะมีต้นมะละกอมีต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ตอนนี้พ่อ ปลูกต้นกล้วย นี่มะละกอนี่ออกละ นะฮะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงได้ตำละ มีมะละกอต้นกล้วย อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยหอม กล้วยหอมมีสองเครือละ นี่อีกเครือนะฮะ ลูกชายชอบกินกล้วยหอมนะครับ เพราะโซนตัวนี้ผมจะปลูกต้นกล้วยเอาไว้บังแดดตอนเย็นนะ เพราะแดดจะส่องมาทางนี้เนาะ นี่ก็ติดจานไว้ละนะฮะแทงตัวนี้ อ่ะเนื่องด้วยระบบน้ำประปา มันไม่ใช่มาจาก ในหมู่บ้านนะครับมันไกลผมก็เลยสูบน้ำจากด้านข้างเนี้ย แต่ต้องรอช่วงที่เขาปล่อยน้ำมาใหม่ๆหรือน้ำใสๆนะฮะ เราจะดูดแล้วเก็บไว้ในแท้งเพื่อเอาใช้ ในการล้างหรือชำชักโครกหรือ เกี่ยวกับสุขภัณฑ์เฉยๆนะฮะแต่ถ้าเป็นน้ำกินน้ำดื่มก็จะขน จากบ้านมานะครับเป็นแท้งนะ อ่ะตรงนี้ก็ ให้ดูนะ ให้ดูบรรยากาศเพราะช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยนะครับ ก็ต้อนรับลุงเด่นกับคุณแน่มาช่วงก่อนก็หวังว่าเดี๋ยวหน้าหนาวก็น่าจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ หน้าหนาวน่าจะได้เจอกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เตรียมไว้ละ ถ้าหน้าหนาวบรรยากาศดีๆเนาะกับเพื่อนรู้ใจผมอาจจะเอารถบ้าน มากางแล้วให้พวกผู้หญิงเขานอนด้านในกัน ผู้หญิงกับเด็กๆแล้วก็จะมีพวก พี่เบิ้ม แล้วก็หนานทานะฮะ มาชุดนี้มาก่อนนะครับอาจจะกินกันเล็กๆไม่กี่คนนะฮะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่มากมายนะครับคลิปสั้นๆยังไงก็ฝากให้ท่านผู้ชม ติดตามนะฮะ วิถีชีวิตอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าก็ พยายามนำเสนอสิ่งที่ดีสิ่งที่ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับให้ผู้ชมได้ดูนะครับ นอกเหนือจากเพจอื่นๆเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือว่าอยากจะ ดูการท่องเที่ยวในเขตอำเภอฝางแม่อายชัยปราการที่ว่า ผมได้รีวิวนะที่จริงเมืองฝางแม่อายชัยปราการเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีคนนำเสนอที่ว่า ดีๆให้นะฮะมันจะเที่ยวได้ตลอดปีเลย นะฮะคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ